สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เซลล์ตันหยงนะคะ ขายรถยนต์มือสองนะคะ จะเสนอขายรถตู้ ป้ายฟ้าบุคคลดั้งเดิมนะคะ เห็นไหมนะคะ คันนี้ไม่เคยเป็นป้ายเหลียงป้ายใดๆมาก่อนนะคะ เป็นรถ ปลดระวางจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมานะคะ ก็คือได้เดิมได้บางได้สวยได้สดได้คือมันทะแนนดูแลมาอย่างดีมากนะคะ เป็นปี 2018 โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นหน้ายาวนะคะคันนี้ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าคือได้ไฟนะสวยๆสองข้างใสๆเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะยังมี คลิกสติกเกอร์การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยอยู่ตรงกลาง เหนือโลโก้โตโยต้านะคะ เดี๋ยวเราลอกทิ้งนะคะ ไมล์ติดรถมาประมาณแสนนิดนึงนะคะแสนนิดนึงอันนี้คือยังไม่ได้ล้างเพิ่งมาถึงนะคะ ก็เลยมาโฆษณา อยากขายนะคะ ตัวนี้อยากขายราคานะคะ ราคาคันนี้สำหรับรถตู้ปี 2018 เกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 คันนี้นะคะ หน้ากระดั้มสวยๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าสีใสนะคะ กับเกียร์ธรรมดาคันนี้เราตั้งอยู่ที่ 789,000 789,000 นะคะ สวยเดิมบางนะคะ ทุกสัดส่วนนี่คือแทบจะโรงงานเลยนะคะยางใหม่ๆนะคะ คือ รถที่มันอยู่ในหน่วยงานด้านนี้นะคะ หน่วยงานของหน่วยงานมีคล้ายๆว่าการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะดูแลมาดีนะคะ ไม่แต่ยางเดี๋ยวดูยางให้นะว่ายางปีไหนนะ คุณลูกค้านะคะ ยางปีไหนเดี๋ยวดูให้นะคะ ยางที่มองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยว <laughs> ปึ๊บ อ๋อยางปี 22 นะคะ ยางปี 22 นะคะ ดูให้นะคะ ก็คือยางใหม่นะคะ เพิ่งเปลี่ยนเลยดอกลึกๆนะดอกใหม่ๆนะคะ นี่คือยางพร้อมใช้งานนะคะล้อกระทะเป็นล้อ standard โรงงานนะคะ เป็นความแข็งแรงทนทานนะคะ ด้านหน้าเรามาดูด้านหน้าของตัวรถนะคะ ได้เป็นจอมาแล้วจอติดรถมานะคะแอร์นะคะได้ชุดแอร์มานะคะ ปกติของคือตัวรถเขาเลยคอนโซลโทนดำนะคะโทนเทาดำนะคะ ชุดแอร์แบ็คคู่นะคะแอร์แบ็คพวงมาลัยกับแอร์แบ็คตรงนี้นะคะ เบาะนะคะ เบาะสองแถวหนังนะคะ แล้วก็เบาะสองตัวนะคะขอโทษทีสองตัวนะคะ แล้วเบาะเสริมอีกหนึ่งตัวนะคะ คุณลูกค้านะคะ เบาะหนังตัดเย็บสวยงามทนทานนะคะ หนังแท้นะคะ ได้ผ้าม่านมาแล้วกับตัวรถนะคะ ผ้าม่านได้มาแล้วชุดตัวรถนะคะ แล้วก็ แผงข้างประตูนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าไม่มีรอยขูดข่วนทุกอย่างพร้อมใช้สมบูรณ์มากนะคะ มากมากเลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆนะคะ สัดส่วนนะคะ ไม่มีชนมีคว่ำนะคะ สวยๆน็อตไม่มีแบบขยับขยายเลยนะ ก็คือตัวถังนะ เฉพาะตัวถังรถนะคะ หมายถึงว่า คอนเซ็ปต์นะคะ body รูปร่างตัวถังของรถนะคะ เดิมบาง เดิมบางมากนะคะ เดิมบางทุกสัดส่วนนะคะ อันนี้ได้คอนโซลนะคะ คอนโซลคู่หน้า คอนโซลหมายถึงว่าคอนโซลเนี่ยตรงนี้นะคะ คอนโซลหมายถึงคอนโซลว่า ไว้วางแก้วนะคะ ไว้นั่งก็ได้นะคะ ไว้เก็บของก็ได้นะคะนี่ค่ะ เก็บของอันนี้คือฝืดนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นที่เก็บของสองข้างนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่วางของนะคะ แล้วก็วางแก้วต่างๆนะคะ นี่เขาเรียกว่าคอนโซลนะ เบาะหนังใหญ่ๆ VIP ไม่ต่อหัวนะคะ เบาะหนังนะคะ นั่งสบายสบายนะคะ ตัวนี้นะคะ มีเขามีผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ชุดข้างนะคะ ข้างตีขึ้นเป็นหนังหมดแล้วนะคะ ตีขึ้นมาเป็นหนังหมดแล้วนะคะแล้วก็พื้นปูใหม่นะคะ พื้นปูใหม่สะอาดสะอ้านนะคะ นี่คือยังไม่ได้ล้างได้คอนเซ็ปต์มาคือเดิมมาทุกสัดส่วนนะคะ อ่ะเบาะหนังทุกตัวนะคะ ไม่มีรอยขาดนะคะ คือหนังแท้หนังแท้นะคะ ไม่มีรอยขาดนะคะมีที่พนักงาน ที่พักแขนให้ก็แข็งแรงทนทานนะ อันนี้ค่ะด้านท้ายรถจะเห็นชัดมันเป็นเบาะพับนะคะเบาะพับเก็บของสัมภาระด้านท้ายรถนะคะ แต่เบาะครบ3แถวแน่นอนนะคะ ชุดแอร์นะคะ ตรงตัวนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เพดานเดิมนะคะ เพดานเดิมๆเลยนะคะ อันนี้ให้ความได้ความสะดวกสบายได้นั่งนะคะ นั่งนะคะ เต็มก้น <laughs> นั่งเต็มเบาะนะคะ ชุดเบาะเพราะนั่งสบายมากเบาะ VIP นะครับ สีตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสีตัวรถมาดูสีรอบคันนี้คือเพิ่งมายังไม่ได้ล้างสีตัวรถเต็มนะคะ สีเต็มไม่มีแบบรอย ขูดข่วนนะมาคู่แฝดกันตัวนี้ไม่จะน้อยกว่าไม่แสนหนึ่งตัวนี้ไม่แสนต้นๆนะคะ ปีเดียวกันปี18นะคะ สีเต็มนะคะ มาชุดรถมารถนี้นะคะรถมารถนี้สมบูรณ์มากนะคะ คุณลูกค้านะคะ ราคาก็เบาๆนะ789,000 789,000ฟังไม่ผิดนะคะ มาเป็นแพ็คคู่นะคะแพ็คคู่เลย เกียร์ธรรมดาเครื่อง3,000นะคะ แทบจะเป็นป้ายแดงเลยสภาพรถแทบจะป้ายแดงเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็ ท่านใดมีโครงการจะใช้รถแบบฟรีดาวน์นะคะ แบบฟรีดาวน์ก็ เซลล์ตันหยงนะคะ เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะว่า บริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ ถึงบ้านเลยบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ คุณลูกค้านะ ใกล้ๆก็สะดวกนะใกล้ๆก็ไปมาสะดวกนะ รถจอดอยู่กรุงเทพนะคะริมถนนกาลปาพฤกษ์นะคะ ริมถนนกาลปาพฤกษ์นะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องมาก็ได้นะคะส่งช่างมาดูรถนะคะแล้วก็คุยกับเซลล์ตันหยงนะ แล้วก็จะซื้อสดก็ได้ซื้อสดรับรถเลยนะคะเต็นท์โอนให้ต่อช่วงงานนะคะจะมีแวตภาษีเพิ่มนิดหน่อยนะคะก็คุยกันหน้างานนะคะ แต่ว่าจัดไฟแนนซ์ บริการไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศไทยนะมีบริการไฟแนนซ์ให้นะคะก็ เอกสารก็คุยได้กับทางเซลล์ตันหยงได้เลยนะคะขอบคุณค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสักคันนะคะเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับรถสวยๆค่ะ